ก็มาเลยเอ้าผมอยู่สุราษฎรต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีสูงใกล้ผมมาแบบคือมไม่เคย,เ,ยเปิดคึื่นเลยนะไม่เคยทำอะไรเลยวันนี้นะครับผมก็อยู่ กับนักเรียนคนล่าสุดของ Modify วอนนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวิชาญใช่ไหมครับครับผมนะครับที่สำเร็จหลักสูตรนะครับคอร์สซ่อมขั้นพื้นฐานนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับผมอยากจะให้คุณวิชาญช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่แล้วทำไมถึงมาเรียนซ่อมนาฬิกาที่นี่ครับ อ๋อปกติเนี่ยผมทํากุิกิจที่บ้านมไม่ได้เกี่ยวเรื่องนาฬิกาเลยแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งสนใจนาฬิกาจริงๆเพิ่งสองปีนี่แล้วอ,อย่างที่ใส่อยู่เป็นนาฬิกาพอ่อแล้วก็แบบว่าม,มีมั่งนานไม่เคยใส่ใจแล้วพอดีคนรู้จักกันเขาแนะนำก็เลยก็เลยเ,เริ่มเริ่มสนใจเรื่องนาฬิกาทีนี้ผมก็เริ่มเริ่มหาดูว่ามีที่ไหนสอนเสิร์ อินเทอร์เน็ตแล้วก็ขึ้นมาชื่อแรกเลยเข้ามาดูมีคอร์สมีอะไรก็ก็เข้ามาเลยถามเพื่อนที่พี่ที่รู้จักกันเขาบอกว่าของที่นี่ก็ใช้ได้น่ารองก็มาเลยไม่ได้คิดเลยเยอะเลยรู้สึกตอนที่เริ่มติดต่อเข้ามาก็มีคุยกันเนาะเห็นว่ามีความสนใจจะเรียนแบบให้ครบทั้งสามคอร์สเลยใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่อยากจะมาเรียนตรงเนี้ยคือเรียนเพื่อเป็นทัชชันหรือว่า เอาไปต่อยอดทําอะไรเลยป่ะครับือเอาไปต่อยอดนั่ออนแหละเ <c oughs> พราะว่าเดิมทีเนี่ยแรกเริ่มจีิว่ามาจากแค่ว่าชอบเฉยๆนั่นแหละแต่ก็ไหนๆแล้วผมก็มีมีนายกาตัวเองอยู่ป <c oughs> ระมาณเจ็ดเือนอ่าๆแล้วก็มานั่งคิดดูแล้วว่าเออแล้วเราอยู่ต่างจังหวัดมันไม่มีสูตรใกล้อืมเออก็เลยว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่าเลย เอาค่าเปิดเนี่ยค่าเซอร์วิสเนี่ยมาคำนวณแล้วก็นั้นเราเริ่มมาเรียนดีกว่าได้ความรู้ด้วยแล้วก็มันก็เป็นโอกาสที่เราจะไปทำธุรกิจต่อยอดต่อยอดได้ด้วยใช่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เริ่มจากแพชชั่นก่อนนะครับแล้วก็สนใจมาลงเรียนเพื่อที่จะนำไปต่อยอดอาจจะเปิดกิจการงานสวิตซ์นิกานะครับไม่ทราบอยู่จังหวัดอะไรนะครับเราทอยู่สุราษฎร์ อ๋ออยู่สุราษฎร์โอ้สุราษฎร์นี่อยู่ภาคใต้ใช่ไหมฮะใช่ครับโอรู้สึกลุกศิษย์เราอยู่สุราษฎร์มีหลายคนแล้วนะคบับคือเวลาเวลาเจอเจอเขาพูดเหมือนกันอย่างจะหาร้านแบบใช่เขาพูดอย่างนี้เลยฮะไม่รู้จะหาที่ไหนไม่มีไม่มีเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยฮะก็ไม่มีเลยแล้วไม่มั่นใจด้วยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยสมมตินาฬิกาเรามีเนี่ยนาฬิกาเราราคาสูงอ่าไม่รู้จะไปทาที่ไหนแล้วอ่า ตอนที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องนาฬิกาเลยผมก็แค่ถามเพื่อนที่มีบ้างว่าเอ้ยเอาไปให้ที่ไหนดูได้บ้างอะไรเงี้ยใกล้บ้านก็ได้เลยนี่แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมันน่ากลัวนะเพราะว่าอะไรเนี่ยม,มันถูกสับเปลียนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่บอกเขายังทากันอยู่ <c oughs> ยุคนี้แล้วนะ <c oughs> อะไรเงี้ย <c oughs> แต่ว่แบบว่ามันความเมตเงื่อนชอใชจแล้วก็บางทีอะพอพอผมเริ่มใส่ใจผมเริ่มรู้จักมันแค่สองปี ก็เริ่มศึกษาเรื่องเครื่องยนต์กลไกเรื่องประเภทเรื่องอะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเป็นต้องต้องมีความรู้มีความชำนาญก็เลยก็เลยถึงต้องหาที่เรียนด้วยนี่แหละอ่ครับแล้วรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วได้ความรู้อะไรบ้างอ๋อผมมาแบบคือแบบไม่เคยเปิดเครื่องเลยนะไม่เคยทาอะไรเลยไม่เคยทําอะไรเลยอาจจะมีเปลี่ยนฐานคาซิโอที่บ้านอ่าอะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนฐานอ่า เปิดฝาปิดฝาครอบ่านใส่ฐานโอเคแล้วน็อตสี่ตัวเองอย่างเงี้ยเออนี่ผมว่าที่ไหนก็ทำได้แต่ว่าตัวอัตโนมัติพวกนี้ไม่เคยไม่กล้าไม่ทำทำไม่เป็นของพ่อนี่ก็ไม่เคยเปิดเปิดไม่เป็นแต่ให้คนอื่นเปิดเลยเข้าใจแล้วพอมาเรียนแล้วเห็นประดีได้คุยอาจารย์การ์อาจารย์บอก เป็นค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะฮะอ๋อจะด้วยคทักษะท,ที่เรามีด้วยหรือว่าจานบอกเป็นเร็วคนนี้อ๋อถ้าเราผมว่าผมพยายามจะคือการเรียนรู้ผมพยายามจะเรียนรู้ทําความเข้าใจเรื่องหลักก่อนนะอะยเงี้ยเป็นคนคิดเป็นระบบเหมือนกันนะฮะจริงๆจริงๆก่อนมาเรียนผมนั่งดู watchmaker watchmaker ในยูทูปมาผมดูมันเป็นเดือนแล้วโอ้เจ๋งมากแต่แต่แต่เรา ด,ดูเพื่อทําความเข้าใจแต่เราไม่รู้คั้นตอนม่รู้อะไรใช่ไหมเอามาจริงๆเนี่ยผมก็ต้องมาถามอาจารย์ใช่ไหมถาม,อ,มอาจารย์ว่าเฮ้ยไม่ค่อยรู้จักแหละเอ็นี่เรียกอะไรผมยังไม่รู้เลยใช่ไหมฮะเออแต่ผมเอาผมก็พอรู้คร่าวๆว่าเฮ้ยเราดูวส่วนวอชเมเจอรของของของเมืองนอกอะค่ดูอยู่หลายประเทศเลยใช่ก็เลยว่าเออเฮ้ยโดยพื้นฐานระบบมันมาคล้ายๆกันใช่ก็เลยว่าเออนี่แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นอะไรเดียฟิสิกส์ใช่ไหมมันเป็นกลไกอะืึ้นกลแล้วก็ไม่ได้มีอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมัน,ม,นมันยืนอยู่ได้มาตั้งนานตามประวัติอายุเนี่ยเป็นร้อยปีเออ <laughs> ผมว่าคือแบบว่าแกนหลักของมันะ่ะต้องมีรู้ได้แน่ๆใช่ไหมส่วนรายละเอียดไม่รู้ผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรผม,มรู้หลักกาลง่าย ต่แกหนักมาต้องมีอยู่แล้วมาจากอะไรไปไหนมำให้มาเดินอ่ะใช่ใช่ไหมฮะใช่แล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาพึ่งพึ่งพึ่งประสบการณ์ทั้งหลายครับผม่ไอ้ฝนก็เรื่องนี้แหละฮะครับแล้วฟิลลิ่งตอนตอนมาเรียนรู้สึกไงบ้างฮะยากไปไหมครับสําหรับการทําเครื่องประกอบถอดอ๋อยากนะฮะยากเหมือนกันคือคือต้องยอมรับว่าเราต้องระวังอ่ะ ผมผมไม่ได้ตั้งเป้าว่าถ้าผมมาทำนาฬิกาแล้วผมจะไปจะจะเซอร์วิสแค่นาฬิกาที่ที่ที่เครื่องยนต์กดไก่น้อยหรือว่าอะไรเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ดีมากที่สุดในเมื่อเราพยายามเข้าใจมนแล้วนี่คือเป้าเป้าผมอ่าใช่แล้วก็ผมมีเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบว่าเอ้ยเพื่อนๆก็มาพึ่งผมได้ไงอ่าใช่แทนที่ผมจะว่าอเอ้ย ขึอนประเทแล้วกันเลยใช่ไหมใช่คืออันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันคือถ้าเราเนี่ยคือตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเราจะทําหมดเนี่ยมันก็เป็นข้อดีเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยทักษะการซ่อมในการขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความรู้ที่มีคืออย่างที่เราสอนเนี่ยเราให้คอนเซปต์แล้วก็ให้ปฏิบัติจริงทําจริงทําเครื่องจริงนะครับซึ่งพอหลังจากที่เรียนจบไปเนี่ยก็จะมีการคอนเซาล์ด้วยนะครับอันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยมีอะไรก็ถามได้่ากลุ่มลายคอมาได้หมดผมตั้งใจเลยแหละอ่าใช่สาเหตุที่ที่ผมคิดว่าเราควรมาเรียนคือไอเรียนขั้นตอนเนี่ยผมว่าไปที่ไหนมันก็มีเรียนมีขั้นตอนคอนเนคชันด้วยคอนเนคชันการมีสังคมะที่ต่างออกไปสําหรับเฉพาะเรื่องมันมันช่วยเราได้เยอะมันเป็นคีย์มันเป็นคีย์อย่างหนึ่งแล้วมันอาจจะมีอะไรสนุกสนุกด้วยในในความคิดผมเพราะดูความคิดผม ผมเข้ามาอยู่ในมาสนใจเรื่องนาฬิกาได้สองปีใช่ไหมผมก็มาจะเข้ามาทางแบรนด์ถานนองนั้นแหละคือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างวันนี้อาจารย์ก็พาไปศูนย์น <laughs> <laughs> <ะ>าฬิใช่ฮะเปิด <laughs> ป <laughs> เปิดตา <laughs> แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะสั่งได้โดยตรงกับทางศูนอะไรในกรณีที่เราเริ่มเริ่มรับงานหรือว่าเริ่ม ที่จะทํากิจการตรงนี้หรือว่าเริ่มเริ่มรับงานจากคนรู้จักจากอะไรก็แล้วแต่ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะฮะน้องมาเรียนตอนม5พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยแต่เขาเรียนครบเลยนะครับสามร์สเลยเรียนจบปุ๊บเนี่ยน้องแค่มม5เขาเริ่มล้างโลเล็กนะครับเด็กม5คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมว่าหลักๆก็คือมันเป็นเรื่องทักษะมากกว่าก็คือเราต้องฝึกทําหลังจากเรียนจบไปก็สอเส่าได้แล้วเขาก็เริ่มรับ ในกาพวกโรเล็กของญาติด้วยเริ่มจากเอาคนใกล้ตัวก่อนทำทำฝึกวิชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อยอดไปมีอะไรเขามาถามมาตลอดที่ผมมาเรียนนี่เพื่อนผมก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองจิ้งไาเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วเดี๋ยวเรียกอ่ะเรื่อง d a แน่เลยลองจิ้ง e d a BDA ตัวมาสเตอร์คอลเลกชั่นครับก็อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคนที่ กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าจะมารงเรียนดีหรือไม่โลงเรียนด,ดีเยอะมากนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาชัดดังตลอดแทบทุกวันเกี่ยวกับเรื่องเรียนฝาอ,อผมว่าน้องๆควรมาเรียนคือจริงๆแล้วว่าสิ่งที่สิ่งที่คนปัจจุบันยุคปัจจุบันคือขาดเลยนะประเทศไทยอย่างประเทศไทยขาดคือสกิลสิ่งที่ผมมาฝึกตอนอายุขนาดผมนี่ก็คือผมมาฝึกสกิลเลยซึ่งซึ่ง เวลาผมเทียบเขาผมไปต่างประเทศบ่อยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปประเทศอื่นกับไปประเทศนอกบ้านเราเกับไปประเทศไกลๆเนี่ยใช่ไหมมันก็ความเจริญต่างกันแต่มันสิ่งที่เห็นได้ชัดคือคือว่าประเทศที่จเจริญแล้วเนี่ยเรื่องของสกิลอะดีใช่ไหมฮะแล้วถ้าเทียบประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาเติบโตก็จริงแต่เขาก็ยังสู้เราไม่ได้จนสุดแต่ว่า ถ้าผมยกตัวอย่างเวียดนามคือประเทศที่มีสกิลเขาดังนั้นมันก็สะท้อนออกมาหลายส่วนแล้วว่าว่าเขาแสงเราใช่ทั้งรถยนต์ด้วยเนาะรถยนต์เวียดนามหลายอย่างเขาเขาถ้าผมเพิ่งอ่านเมื่อคืนว่าเขาถลุงแร่เออจะก็อุ่นจีนที่ถลุงใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้เลยาเวียดนามเขาถลุงแร่เออออมิน่าก็เลุงแรงดีอย่างเงี้ย้องคิดนะแล้วเรื่อง เอาเนี้ยนะฮะบล็อกเชนเราได้ยินใช่ไหมผมยังไม่รู้ว่าเมืองไทยมีบริษัทบล็อกเชนนะฮะไม่มีนะฮะหรือว่าบิตครับเขาเป็นเอชเชนเราข้าอาจจะมีความรู้เรื่องนี้บล็อกเชนแต่ว่าผมไม่ได้ทําบล็อกเชนเองไม่ต้องมาเปิดเชนมีอย่ีใช่ไหมทำเทคโนโลยีเองซึ่งเรื่องเนี้ไม่นานเขามีคนทำแล้วอีกหน่อยอ่ะผมว่านะคนไทยนี่แหละจะเป็นจ้างด้วยสามดังนั้น่ะสกิลอะครับ การมาเรียนสิ่งที่เป็นสกิลผมว่าคุ้มค่าและมีประโยชน์ใช่ดีสำหรับน้องน้องรุ่นใหม่ก็จะดีกว่าผมเยอะเลยเพราะว่าเขาจะไมีกรนหาสายตาครับแต่จริงๆผมมีลูกศิษย์อายุ60ก็มาเรียนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณิชานมากนะครับที่มาสัมภาษณ์สั้นๆนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจที่จะมาเรียนนะครับก็ สามารถดูข้อมูลได้นะครับที่ w e b o r i s c o m หรือเว็บ o d i i y ายข c h c o m c นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ